ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ เราก็เริ่มปลูกผักเราจะปลูกหลายอย่างนะคะ เออตอนนี้เรากำลังเริ่ม เอาเด็กๆไปอยู่มุมไหนหมด <laughs> อ่ะสาวๆมา
อาจารย์มาถ่ายข้างอาจารย์ มาถ่ายข้างอาจารย์มายืนนี่มายืนนี่ มองมองมายืนนี่อาจารย์
ค่ะ
นี่นี่ จังเห็นมันจังบ่บัง
ค่ะแม่น ตอนนี้เรากำลังจะปลูกผักกันนะคะ เข้าไปเดี๋ยวครูจะบอกว่าทำอะไรบ้าง เดี๋ยวแม่ไหม นี่ เรากำลังจะปลูกผักกันนะคะ ปลูกผักกันนะ ท้องฟ้าแจ่มใส บุญ
ผู้บ่ไหนบ่หวานลูกอาจารย์ ไหนไหนเป็นจุ่มมาหวานเอาเป็น เกิดไม่ไม่ก็สิได้งามนะ
ตอนนี้นะคะกำลังผสม ดินแล้วนะคะ คุณครูกำลังพาผสมดินนะคะ
ปลูกผัก
ผู้ปกครองก็มาช่วยกันนะคะ
กองนี้ท่าน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ใส่หนารถเลยที่ไหน พี่เอาไปใส่หนารถ
อันนี้นะคะ โอ้โหกำลัง มามาช่วยกันคนละไม้ละมือเร็วนั่นต้นไม้เขาเยอะอยู่เด้ผู้ใดอัน ซอยกันฉีกถุงก็ได้ฉีกถุงแล้วก็ ให้คน อ่าช่วยกันช่วยกันมา เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ อ่าช่วยกันปลูกค่ะซอยกันปลูกทางไหนเฮาสิแล้ว
อันนู้สิบ่ได้อยู่โดน ใช่ต้นใหญ่ๆเพราะว่าเนาะ
ไอ้นั่นจะพอไหม
บอกไว้น้องไม้ที่ออกน้องเห็น
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะใกล้จะสำเร็จแล้วเด้อจ้า ปลูกผักของเราจะสำเร็จแล้วนะคะโอ้โหได้เยอะเลย ปลูกเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้
พอแล้วจะใส่เต็ม พอแล้วพอแล้วจะใส่เต็ม